มาแล้วครับพระเอกตัวจริงของละครวันนี้ นั่นก็คือพี่หม่ำซุปเปอร์สตาร์ตลกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยโดยวันนี้เนี่ยทางทีมงานเขียนบทแกล้งพี่หม่ำให้ออกมาเล่นตอนใกล้จะจบครับ เรามาดูอาการพี่หม่ำหลังจากนี้กันครับ
ไอ้จอย พาไปเข้าคุกไป
เรียบร้อยแล้วมึงจะรีบไปไหนกัน ไอ้เวนนึกว่าลืมกูไปแล้ว กูหลับสามตื่นแล้ว มึงเล่นอะไรกันนักหนาเนี่ย ฮะ
ฉันยอมทุกอย่างแล้ว
จับยากจับเย็นนะไอ้เสือพงไอ้เสือพันเอ้ย
อย่าพูดกับมันเลยเสียเวลาจอย เอาไปพิมพ์ลายนิ้วมือไป
มึงจะไปไหน
เอาไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
กูยังไม่เล่นอะไรเลย
โดนจับแล้ว
จับเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เวรจะไม่เล่นอะไรเลย
มันจะเล่นอะไรนู่นจบแล้วเนี่ย
มึงก็รายงานมารายงานมาเออไปจับมันตรงนู้นตรงนี้รายงานมาให้กูได้เล่นบ้างดิ โอ้กูนอนสองจะไป จับมันยากมันเย็นอย่างเงี้ยเสียตำรวจไปกี่นายฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรายงานครับเอามันไปพิมพ์เลย อะไรวะเนี่ย
โอ้ไอ้เวน
มันหมดแล้ว
มันหมดแล้วก็เล่นอะไรกูก็ได้เล่นอะไรก็ได้
มันจบแล้ว
เล่นอะไรก็ได้
มันจบเรื่องมันจะมาเล่นอะไรอ่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างนายครับ มาเรียบร้อยครับที่นายสั่งผมไปจับไอ้สองโจรนี้เอาละจอย พามันไป พิมพ์ลายนิ้วมือเดี๋ยวนี้ไป
เฮ้ย เปิดไฟก่อน โธ่เปิดไฟ ใคร ไอ้หัวมันนี่
แม่ถึงขนาดเรียกทีมงานขึ้นมาเคลียร์กันเลยทีเดียว
ไม่ก็ตอนแรกที่เขียนไว้ความจริงวันนี้ไม่มีพี่อะพี่
ไม่มีกู
ใช่ ไม่มีเลย ไม่ไม่
แล้วไอ้พี่แต่งตัวมารอทำไมข้างหลังเนี่ย
อันนี้อันนี้คือไม่มีเลยอันนี้คือเสริมให้
เสริม
เสริมเสริมให้เล่นตอนสุดท้ายพี่นิดนึงพี่เดี๋ยวคนเขาลืม คือวันนี้มันเป็นเรื่องของตำรวจแล้วก็มีน้องเอกต้าเนี่ยเอาน้องนักเรียนมาเล่นเนี่ยที่พี่ที่พี่เห็นอยู่อะพี่แต่ว่าจริงๆพี่วันนี้มันมันมันเสริมจริงพี่ ไม่ผมนึกผมนึกว่าเขาแจ้งพี่ไปแล้ว ครับสวัสดีพี่ ได้เดี๋ยวพี่ ไม่ไม่
โอ้ไอ้เท่งไอ้หนงฮาคลืนคลืนคลืน
ไม่พี่ ไม่ผม
พวกมาจบเลย
ไม่ผมนึกว่าเขาแจ้งพี่แล้วไงพี่ผมเห็นใจผมก็อยู่กับพี่มาหลายปีพี่ผมก็ไม่ไม่คิดว่าพี่จะมีสภาพแบบนี้ตอนเนี้ย ผมก็เครียดอยู่
แล้วซุปเปอร์มัม
คือตอนนี้ที่ดูเฮอเล่นอะเฮอมันน่าจะได้แล้วเฮอริเคนอะ
ไอ้เฮอริเคนไอ้ไอ้เด็กอ้วนนี่น่ะ
อ่า มันมันอาจจะจำบทไม่ได้แต่ว่าเวลามันเป็นพิธีกรมันได้พี่
เอามามามาแทนเอาเฮอริเคนมาแทน
ใช่
โอ้โห กูอยากคุยกับเจ้าของบริษัทจัง
มาให้ให้กำลังใจพี่หม่ำหน่อยดิ
พี่ไม่เป็นไรนะ อะไรนะ มึงเดี๋ยวก่อนมึงมึงลิ้นไก่สั้นเหรอ พี่ไม่เป็นไรนะ มานี่ดิมานี่ดิมานี่มานั่งนี่ดิมานี่ดิดูยังบริการหักดูยัง
ยังครับผม
ไปดูไหมนะหนังฉายแล้วมึงดูยังหู
ดูไปสี่รอบอะ
อะไรนะ
สี่รอบ
หนังดีเหรอ
ดูไม่รู้เรื่อง